ทุกคนกับข้าวใบบุญ ข้าวที่ได้จากกระบวนการเจลาติไนเซชันที่มีคุณค่าทางสารอาหารจากข้าวเต็มเมล็ด เป็นผลงานวิจัยจากห้องปฏิบัติการนานาชาติฟีโนม ซึ่งจากงานวิจัยพบสารอาหารต่างๆที่มีในเมล็ดข้าวมากถึง ยี่สิบเอ็ด ชนิด มีสารอาหารสำคัญหลักๆได้แก่ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีมากถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง โทรล็อกซ์ มีมากกว่าในข้าวเจ้าทั่วไป ห้าจุดสามสอง เท่าเลยทีเดียว และยังมีสารประกอบเมแทบอไลต์ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งสารอะลานีนที่เป็นแหล่งพลังงานสำหรับกล้ามเนื้อและระบบประสาทส่วนกลาง ช่วยลดอาการปวด ความเครียด ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และยังช่วยให้ร่างกายสามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้ สารแลคเตตเป็นตัวกลางของสารสื่อประสาทที่ช่วยเพิ่มการขยายตัวของหลอดเลือด เพื่อให้สามารถนำออกซิเจนและน้ำตาลเข้าสู่สมองได้มากขึ้น และยังชดเชยภาวะพร่องออกซิเจนในสมองให้เข้าสู่สมดุล ซึ่งเป็นสารในการคงสมดุลน้ำและเกลือแร่กรดด่างในร่างกาย สารซักซิเนตเป็นสารที่ส่งผลดีต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ ช่วยลดอาการหงุดหงิดของผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือน และยังช่วยลดอนุมูลอิสระออกซิเจน การทานข้าวใบบุญจะช่วยเรื่องเบาหวานความดันไขมันได้ดี ซึ่งจากการวิจัยในห้องปฏิบัติการมีผลอย่างชัดเจน และจากลูกค้าของเรามากกว่า เจ็ดพัน คนที่ได้ทานข้าวใบบุญตามคำแนะนำ ต่างก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีเช่นกันค่ะ สามารถดูรีวิวได้เลยนะคะโดยการทานข้าวใบบุญหนึ่งกล่องแรก จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง มือชาน้อยลง มึนงงน้อยลง ทานข้าวใบบุญสองกล่อง จะเริ่มวัดผลได้เบาหวานเริ่มลดลง ทานสี่กล่องขึ้นไปจะวัดผลได้อย่างชัดเจนเลยแหละค่ะ ซึ่งเป็นแบบที่ขายดีที่สุดของเราสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษต่างๆ สามารถสอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะคะ และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ